สวัสดีค่ะ อัจฉรา ชาแนลสอนตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ เสื้อที่มีต่อนะคะ ต่อระบายตรงเอวนะคะเนาะตรงนี้จะมี ตัดต่อนะคะ หรือไม่ก็จะใส่เสริมเข้าไปนะคะ จะทำได้2แบบเนาะเดี๋ยวเรามาดูวิธีแยกกันเลยนะคะ จะมีแยกย้วยแล้วก็แยกทวิตด้วยเนาะมาดูกันเลยนะคะ ค่ะแต่ก่อนอื่นเราก็นำ pattern นะคะ ที่เราสร้าง pattern เสื้อเข้ารูปนะคะ จะมีคัดทรงด้วยเนาะ มีเกล็ดนะคะ เส้นเอวตรงนี้เราจะขีดไว้นะคะ ขีดเส้นเอวไว้แล้วก็นำนะคะนำเอาชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ pattern เนาะชิ้นหน้าชิ้นหลังมาแปะตรงด้านข้างนะคะ เส้นเอวให้เขาชนกันนะคะนำสติกเกอร์นะคะ มาแปะไว้นะคะ ให้ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังต่อกันตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะเราก็จะโค้งแต่งเอวนะคะ โดยการปิดนะคะ ปิดข้างหลังเนาะตรงนี้เราจะเก็บนะคะ เก็บข้างหลังไม่ให้ข้างหลังโก่งนะคะ เสื้อเข้ารูปนะ เราจะต้องปิดตรงนี้นะคะ ปิดแล้วเราก็จะต้องมาแต่งเอวใหม่นะคะ ก่อนที่เราจะตัด pattern ออกนะ เราจะใช้เส้นเอวนะคะ เส้นเอวตรงนี้นะคะ เราจะเป็นเส้นที่ต่อนะคะ ต่อย้วยเนาะ เราจะลากเส้นเอวตรงนี้มาเลยนะคะ เชื่อมหากันนะคะ หน้าหลังนะคะ ปิดจีบนะคะ ปิดเกล็ดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็โค้งแต่งเอวใหม่นะ ตรงนี้นะคะ ข้างหลังข้างหน้าเนาะ ให้เขาโค้งหากันอย่างสวยเลยนะคะ พอโค้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกระดาษนะคะ มารองไว้ข้างล่างเนาะ แล้วก็กลิ้งออกมาเลยนะคะ กลิ้งส่วนนี้นะคะ ส่วนที่มีรอยต่อตรงด้านเอวเนาะ เอวหน้าเอวหลังนะคะ เราก็กลิ้งเอาส่วนนี้ออกมาเพื่อที่จะไปต่อย้วยนะคะ ไปแยกย้วยเนาะ ไปแยกทวิตนะคะ กลิ้งออกมาเลยนะคะ เป็นส่วนที่เราจะนำมา กลิ้งข้างนอกเนาะ นำมาต่อนะคะ ต่อกระดาษนะคะ พอได้เส้นออกมาแล้วนะคะ เราก็ขีดนะคะ ขีดเส้นตามนี้เลยเนาะ หน้าหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ขีดไปด้วยนะคะ เส้นข้างสำคัญเนาะ เพราะเราจะต้องทำทวิตนะคะ ด้านข้างนะ แล้วก็ตัดแพทเทิร์นออกมาเลยนะคะ เสร็จแล้วก็มาขีดนะคะ เป็นส่วนที่เราจะแยกย้วยเนาะ ตรงนี้นะคะ แบ่งเป็น3ส่วนนะคะ ข้างหน้าข้างหลังเนาะ ข้างหน้าก็3ส่วน ข้างหลังก็3ส่วนนะคะ แยก3ส่วนเลยนะคะ จากนั้นนะ เราก็จะมาต่อทวิตด้านข้างก่อนนะคะ เราจะตัดข้างนะคะ ตรงนี้คือเส้นข้างเนาะ รอยต่อของข้างด้านหลังกับด้านหน้านะคะ เราก็แยกออกมาแบบนี้นะคะ เป็น2ชิ้นเลยเนาะ จากนั้นก็นำไปต่อทวิตนะคะ ไปต่อที่กระดาษก่อนนะคะ เราก็เอากระดาษมาเนาะ แล้วก็แยกแพทเทิร์นไว้นะคะ เราจะขีดเส้นกลางนะคะ เส้นกลางออกมา1เส้นตรงเลยนะคะ จากนั้นก็วัดออกมาเนาะ วัดออกมาตรงนี้นะคะ2เส้นครึ่งนะ จากนั้นขีดเส้นนะคะ เชื่อมหากันตรงนี้นะคะ แล้วก็นำแพทเทิร์นมาวางนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของทวิตนะคะ ติดสกอตเทปไว้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำอีกข้างหนึ่งเนาะ ขีดออกมานะคะ เราก็จะวัดออกมาเหมือนเดิมเมื่อกี้นะคะ วัดออกมา 2.5 นะคะ วัดออกมา 2.5 นะ แล้วก็ขีดเส้นเชื่อมหากันนะคะ จะเป็นส่วนของทวิตนะคะ เวลาชนกันเนาะ จากนั้นเราก็นำแพทเทิร์นนะคะ ด้านข้างอีกข้างนึงนะคะ มาวางตรงนี้นะคะ จะเป็นด้านหน้ากับด้านหลังเนาะ วัดตรงนี้เลยนะคะ ให้เขาจุดเขาตรงกันเนาะ ตรงด้านข้างนะคะ ให้ตรงกันเลยเนาะ จากนั้นก็แปะสกอตเทปนะคะ แล้วก็ จะเป็นทวิตนะคะ ตรงนี้เนาะ เป็นทวิตเรียบร้อยเลยนะคะ ตรงนี้นะ เนี่ยเราจะพับดูนะคะ ว่าทวิตสวยงามไหมนะคะ เราจะไม่ใส่ทวิตเยอะนะคะ ตรงนี้เนาะ ถ้าเราใส่เยอะปุ๊บนะ จะกางเกินไปนะคะ ด้านข้างเขาจะกางเกินไปเนาะ ตรงนี้ก็ออกมาก็ประมาณ 2.5 นะคะ 2.5 เซนเนาะ สองข้างก็เป็น 5 เซนนะคะ แล้วจากนั้นเราก็มาตัดตรงนี้นะคะ เป็นชิ้นหน้านะคะ ตัดส่วนที่เราแยกไว้เนาะ แยกออกมานะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องให้สุดนะคะ ให้เขามีตรงข้างบนนี้ติดกันนะคะ พอดีเนาะ เราจะแยกบานนะ แยกย้วยแต่ด้านชายเสื้อนะคะ จากนั้นก็แยกออกมานะคะ 1.5 เซนนะคะ สองที่ก็เป็น 3 เซนนะคะเนาะ เป็นย้วยแบบนิดๆ ไม่ย้วยเยอะนะคะ ตรงนี้เราไม่ได้เจาะจงเนาะว่าเอาเท่าไหร่นะคะ ก็แล้วแต่ให้สวยงามนะคะ ถ้าเป็นผ้าแบบนิ่มๆบางๆนะคะ ก็จะเผื่อเยอะนิดนึงนะคะ เราก็จะแยกนะคะ ตรงนี้เนาะ แยก 1.5 เส้นนะคะ 2 เกล็ดนะคะ ตรงนี้เนาะ เราจะย้วยนิดเดียวนะคะ แยกบานนิดเดียวเนาะ สำหรับแพทเทิร์นนะคะ เราจะแยกตรงนี้นะคะ 1.5 เซนนะคะ 2 เกล็ดเนาะ รวมกันก็เป็น 3 เซนนะคะ พอแปะสติกเกอร์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ตัดเอาส่วนนี้ออกมานะคะ ตัดส่วนที่เราต่อย้วยแล้วก็ทวิตเนาะ ตัดออกมาแล้วก็มาแต่งเส้นใหม่นะคะ ทุกคนนะ แต่งเส้นใหม่นะคะ เพราะว่าเส้นบางทีพับทวิตออกมาแล้วไม่เท่ากันเนาะ เราก็สามารถแต่งได้นะคะ ด้านชายเนาะก็แต่งได้นะคะ แต่งให้เท่ากันให้สวยงามเนาะ ข้างล่างเขาจะเป็นจีบปล่อยนะคะจีบทวิตปล่อยๆเนาะข้างหลังเนาะ พอแต่งเส้นเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ตัดนะคะตัดตามเส้นไว้เลยเนาะ เสื้อตัวนี้เราไม่ต้องตัดออกเลยนะคะไอ้ตรงตะเข็บต่อเนาะเราจะ เย็บนะคะจะมี2วิธีเนาะจะตัดต่อแล้วก็เนาติดแล้วก็ถึงจะเย็บก็ได้นะคะหรือไม่ก็ต่อนะคะต่อตรงด้านเอวก่อนเนาะแล้วก็เย็บนะคะเย็บเสร็จแล้วก็กลับมาเนาตะเข็บด้านข้างเนาะตะเข็บตรงเกล็ดทรงตรงนี้นะคะ เนาด้านข้างให้ติดกันเนาะ หลังจากที่เราตัดแพทเทิร์นเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็มาเช็คดูเนาะว่า ตัวย้วยจะได้เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่เนาะ ตัวนี้นะคะที่เป็นทวิตตรงนี้เราก็จับทวิตไว้เลยนะคะ จับจีบทวิตไว้แล้วก็ใช้สติกเกอร์นะคะสกอตเทปนะคะแปะไว้ตรงนี้เนาะเราจะได้เห็นว่าทวิตเราออกมาสวยไหมเป็นยังไงเยอะไหมนะคะ ทวิตด้านข้างไม่จำเป็นต้องเอาเยอะนะคะไม่งั้นเดี๋ยวก็จะกางเนาะ เสื้อก็จะกางออกนะคะตรงนี้เป็นจีบทวิตให้ตรงกันนะคะ จีบทวิตก็ให้ตรงกับเส้นข้างนะคะหลังจากนั้นก็นำส่วนอื่นต่อนะคะประกบนะคะตัวย้วยเนี่ยเราสามารถเอาให้สั้นกว่าตัวเสื้อข้างในก็ได้นะคะ เราก็ขยับขึ้นเนาะแล้วแต่ความชอบนะคะ พอแปะเสร็จแล้วนะคะเราก็เช็คดูนะคะว่า ย้วยสวยไหมขนาดไหนนะคะย้วยเยอะแค่ไหนเนาะจากที่เราจะเย็บนะคะเวลาเย็บเนาะเราก็นำชิ้นที่เราย้วยข้างนอกนะคะ มาวางเนาะแล้วก็เย็บเสร็จแล้วก็คลิปนิดนึงนะคะนำไปโพ้งเนาะแล้วก็ พับ ปิดตรงนี้เลยนะคะ พับปิดด้านข้างเลยเนาะเราไม่ได้ตัดต่อนะคะแค่เราเย็บนะคะเย็บทับไปเลยเนาะ เย็บด้านในนะคะแล้วก็ทับไปเลยเนาะแล้วก็ เนาเส้นให้เท่ากันเนาะด้านเกล็ดนะคะเกล็ดทรงต้องตะเข็บก็ต้องเท่ากันเนาะเนาติดกันก่อนนะคะก่อนอื่นนี่เราต้องเย็บชายก่อนนะคะ เย็บชายก่อนแล้วถึงจะเอามาประกบตรงนี้ได้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ วิธีแยกทวิตข้างแล้วก็ย้วยเนาะ จะได้แบบนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เนาะ ช่างมือใหม่นะคะก็สามารถทดลองทำแบบนี้ได้เนาะ เราก็สามารถเพิ่มได้นะคะว่าจะเอา จีบทวิตใหญ่ไหมแล้วก็แยกนะคะแยกชิ้นจะเยอะหรือว่าจะน้อยเนาะแล้วแต่เรานะคะถ้าอยากให้ย้วยเยอะๆนะก็แยกบานเยอะๆนะคะเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากได้สั้นนะคะอยากได้ข้างนอกสั้นแบบนี้เนาะเราก็วัดขึ้นมาเลยนะคะอยากให้สั้นเท่าไหร่ก็วัดติ๊กติ๊กติ๊กไว้เลยนะคะแล้วก็นำไปเย็บนะคะเย็บผ้าแล้วก็เย็บกลับตรงนี้เนาะ แล้วก็เนาติดข้างนะคะเหมือนกันนะคะ ก็จะได้แบบนี้เนาะเราสามารถ วัดได้เนาะว่าจะเอา ย้วยขนาดไหนนะคะย้วยเยอะย้วยน้อยนะคะ ถ้าย้วยน้อยก็แยกชิ้นน้อยๆนะคะ ถ้าจะให้ย้วยเยอะๆก็แยกเยอะๆแยกหลายๆที่เนาะ ตรงนี้นะคะแยกเสร็จแล้วนะคะเพื่อที่จะเราจะมาดูว่ากระโปรงเสื้อที่เราทำจะได้ประมาณไหนเนาะเราก็มาทำแบบนี้ดูนะคะ เราจะตัดสั้นก็ตัดสั้นได้เลยนะคะตรงนี้เนาะ เราสามารถที่จะตกแต่งได้นะคะก็จะเป็นทวิตแบบนี้นะคะแล้วก็มีย้วยนะคะตรงนี้จะย้วยเนาะทวิตก็จะอยู่ด้านข้างนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะนะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ